โตโยต้ามีรถ MPV ขนาดใหญ่ที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยนะครับให้ความยอมรับนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถ luxury มันเป็นรถหรูหราที่ต้องบอกว่าใครไม่มีไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการเดินทางไกลๆนะครับจำเป็นต้องนั่งสบาย จะต้องจำเป็นที่ขับแล้วนุ่มนวลแล้วก็ทรงตัวได้ดี คนในรถไม่เวียนหัว นี่คือสิ่งสำคัญ Toyota Alphard และก็ Toyota Vellfire ได้รับการยอมรับว่าเป็นรถ MPV ต้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในขณะนี้นะครับ เพราะว่าใครที่มีตัวนี้อยู่นะครับ ก็ได้รับการยอมรับว่ามันเป็นทั้งรถ MPV มันเป็นทั้งรถที่มีความประหยัด เพราะว่ามันเป็นรถไฮบริดด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้รถคันนี้เนี่ยเร็วแรงประหยัด ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ก็ตาม แต่ว่าไม่อืดนะครับ นี่คือความสำคัญของเขา เป็นความต้องการของ Toyota ที่ต้องการให้คนเดินทางไกลๆได้มีความสะดวกสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้า Toyota Alphard นะครับ Alphard ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ซึ่งมีความสูงของตัวรถนะครับ น้อยกว่าตัวท็อป 5 มิลลิเมตรนะครับ เนื่องจากว่าเขาใช้ล้อ 17 นิ้วนะครับ ตัวท็อปเขาใช้ล้อ 19 นิ้วนะครับ ก็จะมีความสูงน้อยกว่านิดหน่อย แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆของตัวรถนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวเริ่มต้นของตัวนี้นะครับ จะแตกต่างจากตัวท็อปนะครับ คือเรื่องของสีเบาะนะครับ ยังมี นะครับ มีรูระบายความร้อนที่ตัวเบาะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสีนะครับของตัวคอนโซลของตัวเบาะมันจะคนละสีกัน ยังมีโครเมียมอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าไม่มีลายไม้ แต่หน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขานะครับสามก้านยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับในลักษณะคล้ายๆกันเหมือนเดิมกับตัวท็อปนะครับ แต่ว่านะครับเราก็จะเห็นว่าประตูสไลด์นะครับของทั้ง เจ้าตัวท็อปแล้วก็ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเหมือนกันคือเป็นตูสไลด์ไฟฟ้านะครับผมนี่ครับภายในที่เห็นนะครับตรงตอนที่ 2ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีเบาะขนาดเล็กกว่าตัวท็อปนะครับ แต่ว่ามาดูตรงนี้ครับเขาจะมีแบบ เป็นที่วางของนะครับ เป็นวางรวม คือสำหรับตัวท็อปเขาจะมีตัวแยกกันคนละตัวนะครับ แต่ตัวนี้แบบรวมใช้ด้วยกัน 2 คนนะครับ แต่ว่าก็ยังมี multifunction อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในโมเดลใหม่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าฝ้าเพดานนะครับเขาจะแตกต่าง เพราะว่าสลูปเขาจะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง คือไม่ได้แบบเป็นแต้มแผ่นแล้วเนี่ยเป็นสวิตช์แผงควบคุมแบบใหม่นะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นว่านี่ออกแบบใหม่ แล้วก็ตัวนี้พอ มันเป็นสลูปที่ใสๆแบบนี้เขาจะมีม่านบังแดดนะครับ ก็เพื่อที่กันความร้อนนะครับ หรือว่าจะเปิดออกเพื่อจะดูวิวของท้องฟ้าก็ได้นะครับ ครับผมสำหรับเครื่องยนต์ของ Alphard แล้วก็ Vellfire ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง double overhead camshaft 16 วาล์วเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 ลิตร เป็นเบนซินนะครับ ซึ่งมีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 238 นิวตันเมตรที่ 4,300 รอบถึง 4,500 รอบ ใช้น้ำมันเบนซิน E10 นะครับ แต่ว่าถ้ามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยก็จะมีเพิ่มแรงม้าเข้าไปอีก 134 ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดจะเพิ่มขึ้นไปอีก 270 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงบิดที่มหาศาลเลยทีเดียวก็รวมๆ 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นสมรรถนะที่ต้องบอกว่าต้องยอมรับในเรื่องของการสั่นสะเทือนของช่วงล่างนะครับ เพราะว่าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ตลอดเวลาเกาะถนนดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็อิสระ MacPherson strut ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็อิสระแบบปีกนกคู่ พร้อมเหล็กกันโคลงทางด้านหลังนะครับระบบดิสเบรก4ล้อเลยทีเดียวครับ ราคาอยู่ที่ 4,179,000 บาทนะครับ
ครับและทั้งหน้าท่านผู้ชมนี่นะครับก็คือ Toyota Vellfire ใหม่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเปิดตัววันนี้เลยทีเดียวนะครับในตัว Toyota Vellfire ใหม่นี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่า ใหม่มีอะไรใหม่บ้างในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีบวกกับ ระบบไฟฟ้ามอเตอร์นะครับได้ถึง 250 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความโฉบเฉี่ยวสวยงาม ถ้าเทียบกันแล้วในตัว Alphard จะดูหรูหรากว่าในตัว Vellfire เนี่ยจะดูวัยรุ่นกว่าแล้วก็ดูซิ่งกว่านะครับสำหรับ คนที่ชอบแนวรถตู้แล้วเอาไปแต่งหรือเอาไปใช้งานที่มองว่านั่งสบายนะครับเป็นรถครอบครัวและในเรื่องของความยาวตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard จะยาวกว่าตัว Vellfire เนี่ย 5 มิลลิเมตรในส่วนของ Vellfire เนี่ยจะสั้นกว่าอาจจะเป็นมิติของกันชนนะครับแล้วก็ดูภายในกันนะครับในเรื่องของภายในเนี่ย ความหรูหราในรถนะครับ จะสังเกตได้ว่าจอ 12.3 นิ้วในตรงกลางของคนขับนะครับและบวกกับจอ 14 นิ้วที่เป็น display ไม่ว่าจะวิทยุไม่ว่าจะกล้องมองหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถที่จะดูได้อย่างเต็มหูเต็มตาได้เลยแล้วก็ในเรื่องของเบาะที่นั่งทั้งตอนคนขับและตอนคนนั่งตอน2นะครับเป็นระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบปรับได้ทุกทิศทางนะครับนี่ขนาดผมตัวใหญ่ๆอย่างนี้ยังเข้ามานั่งนี่ยังไม่อึดอัดเลย นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ไม่ว่าจะ legroom ไม่ว่าจะ คอนโซลกลางที่แบบใหม่ คันเกียร์แบบใหม่นะครับดูโฉบเฉี่ยวมากๆสวยงามแล้วก็ รวมไปถึงความใหญ่โตของ นี่เครื่องเสียง JBL นะครับที่ให้มาตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ ก็เราไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับในตัวของ Vellfire นี้ก็ จะบอกได้เลยว่า เป็นเบาะไฟฟ้าตอนที่2นะครับและยังมีโต๊ะมีที่ชาร์จ โทรศัพท์และยังมีตัวแผงตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้ทำงานได้ อย่างที่บอกครับปรับได้ทุกทิศทางมีที่วางขานะครับเวลานั่งยาวๆแล้วไม่เมื่อยนะครับเราสามารถกางออกมา นั่งกันได้แบบสะดวกสบายเลยทีเดียว อย่างที่รู้กันครับส่วนใหญ่แล้ว Vellfire ช่วงนี้จะเป็นรถครอบครัว รถเดินทางไกลและรถแม่บ้านที่เอาไว้ รับลูกส่งลูก นี่นะครับ นี่ นั่งแบบสบายๆเลย นะครับมีที่วางแขนสองข้าง หลับได้แบบสบายๆนะครับ
นี่ครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับ Alphard ตัวท็อปเลยนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าทั้งความสูงความกว้างความยาวของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็มีขนาดกว้างใหญ่ดูโออาหรูหราเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีขาวตัวนี้นะครับจะดูแบบว่าหน้าตาดุดันเป็นรถไฮบริดที่ต้องบอกว่า เป็น รถที่มีกำลังดีขับนุ่มนวลไม่กระชากกระชั้นแต่ว่าความเร็วความแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเร็วปลายของเขาเนี่ยนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องของความนุ่มนวลของช่วงล่างของเขานะครับค่อนข้างดีแล้วก็ยังมีภายในที่สวยงามซึ่งแตกต่างจากตัว Vellfire แล้วก็ตัวเริ่มต้นของ Alphard นะครับผมอยากให้ดูทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านนู้นปุ๊บ นี่คือสีแซลมอนนะครับก็คือตัวเบาะทั้งหมดนะครับตัวที่เบาะคอนโซลต่างๆนานานะครับก็ออกแบบมาเรียกว่าค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยเป็น3ก้านแบบนี้แล้วก็มีลายไม้ซึ่ง มีรูปแบบเฉพาะของเขานะครับเราจะไม่เห็นลายไม้แบบนี้ที่ไหนนะครับแล้วก็หน้าจอของเขานี่มีขนาดใหญ่นะครับมีการตกแต่งโครเมียมนะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้รับกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ที่ประตูจะเห็นว่าเป็นสีแซลมอนของตัวหนังแล้วก็ยังมี เนี่ยครับตัวลายไม้แล้วก็มีตัวโครเมียม เบาะจะเป็นเบาะแบบมีรูระบายความร้อนนะครับซึ่งจะเหมาะกับเมืองร้อนอย่างบ้านเราค่อนข้างมากแล้วก็นี่ครับ คอนโซล ขนาดใหญ่นะครับนี่คือเปิดได้2ทางนะครับเปิดฝั่งนี้ก็ได้แล้วก็เปิดฝั่งนี้ก็ได้นะครับอันนี้โหออกแบบสุดยอดจริงนะครับนี่ก็ ตัวเกียร์นะครับไปดูทางด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ คือประตูก็จะเป็นประตูไฟฟ้าแบบบานสไลด์นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่ามี ตัวนี่ครับ โหนี่ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่ามีที่รองน่องด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับ แล้วก็เป็นเบาะแบบ Exclusive ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้ปุ๊บ แล้วก็มีนี่ <laughs> ผมอยากจะให้โชว์ความเป็นความหรูหราของเขาปุ๊บ นี่เป็นไงเล่านะครับ ครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ปุ๊บ คือพูดง่ายว่า มีที่วางของส่วนตัวแล้วก็ยังมีตัวนี้ครับเป็นโทรศัพท์ ซึ่งสามารถที่จะใช้งานในเรื่องของฟังก์ชันเกี่ยวกับ มัลติมีเดียต่างๆ นานาได้ ก็คือแยกกัน 2 ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่แยกกันเรียกว่าโหคือมีความทันสมัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหน้าจอที่ตรงนี้ด้วยนะครับ คือแยกส่วนกัน แล้วก็ มีเรื่องของแอร์นะครับ เบาะที่นั่งของเขานะครับ จะมีความกว้างใหญ่กว่าตัวเริ่มต้นนะครับ นั่งสบายกว่านะครับ แล้วก็มีออปชันที่หรูหรามากกว่า มีการ ปรับเบาะได้ปรับ ตัวต่างๆ นานาได้นะครับนี่ครับ สุดยอดสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้เลื่อนมาข้างหน้านะครับ อันนี้ก็รองขาเขารองน่อง เรียกว่ารองน่องนะครับดูอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูรองน่อง รองน่องก็จะแบบ ปึ๊บเลื่อนมาโอ้โห คือพูดง่าย เหมือนนั่ง first class ของเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ความ กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีเบาะตอนที่ 3 ด้วยนะครับ ก็คือเป็นแบบ 6 ที่นั่ง แต่ว่าเป็นที่นั่งที่แบบหรูหรามากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านหลังนิดนึงนะครับครับผมนะครับ นี่ก็คือเบาะที่แขวนขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสไตล์ของ โตโยต้าเขาอยู่แล้วนะครับ คือเบาะแขวนขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราจะเห็นในรถหลายๆรุ่นของโตโยต้าเขาที่จะ เป็นเบาะแบบแขวนขึ้นไปนะครับ อันนี้ ปึ๊บ ข้างหลังนี้จะนั่ง 2 คนก็ได้ หรือว่าจะนั่ง 3 คนก็มีเบาะรองคอที่นั่งที่ 3 ด้วยเหมือนกันนะครับ ครับประตูไฟฟ้าครับผม โอเค นอกจากตัวท็อปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องบอยเขาจะแนะนำตัวชุดแต่งของ Modellista กันครับ
ครับและสำหรับคันนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามีความแตกต่างยังไง ก็คือชุดแต่ง Modellista นะครับ ตัวนี้เราสามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ในราคา 149,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ALPHARD หรือ VILLFIRE นะครับ สามารถใส่ชุดแต่ง Modellista ที่ดูแล้ว คันใหญ่ขึ้นมาอีกเลยนะครับ สวยงามโฉบเฉี่ยว aero part ทำให้การขับขี่นิ่งขึ้นนะครับ ความสวยงามเพิ่มขึ้น แล้วก็ความหรูหรามากขึ้นนะครับ ในโซน หน้า แล้วก็โซนข้างและโซนท้ายนะครับ จะเป็นชุดแต่งจะเป็น Aero Part ที่ให้มา ในราคา 149,000 บาท เพิ่มเข้าไปจากราคารถนะครับสั่งได้สั่งติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ALPHARD และ VELFIRE นี้ที่เรามา นำเสนอ ALPHARD ใหม่และ VELFIRE ใหม่ ครับ ก็ติดตามกันใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไร และเดี๋ยวเราจะพากันไปดูครับ